สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ครับวันนี้เราก็ มาเรียนกันในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ครับการประดิษฐ์อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีนะครับ จะต้องใช้การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อสั่งงานให้อุปกรณ์ต่างๆนั้นนะครับทำงานตามความต้องการของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้คือการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนั่นเองนะครับ นักเรียนสังเกตในรูปนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า อย่างดักกี้เนี่ยเขาเป็นหุ่นยนต์นะครับ เขาไม่สามารถที่จะเดินทางด้วยตนเองได้นะครับ ดังนั้น ก้านเนี่ยก็จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมให้กับดักกี้นะครับ เพื่อให้เดินทาง ไปให้ถึงบ้านนั่นเอง นะครับ คอมพิวเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ไม่สามารถทำงาน ด้วยตนเองได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อ อ ทำตามชุดคำสั่งของโปรแกรมที่ถูกป้อนข้อมูลเข้าไปสู่เครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็จะทำงานตามคำสั่งทีละคำสั่งนะครับ คำสั่งที่คอมพิวเตอร์จะเข้าใจได้นั้นก็เป็นในรูปแบบของภาษาเครื่องหรือว่าภาษา ของคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามีการเขียนด้วยภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาเครื่องก็จะมีต้องมีตัวแปลภาษานั่นเองนะครับ ออย่างในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็จะต้องมีตัวแปลภาษาเพื่อให้ รับรู้ภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยต่างๆ พวกนี้เข้าไปนะครับ จริงๆแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยจะ จริงๆแล้วคอมพิวเตอร์จะทำงานก็ต่อเมื่อเราสั่งสั่งการเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการผ่านเมาส์ผ่านคีย์บอร์ดผ่านเสียงต่างๆ อย่างนั้นนั่นเองนะครับ นะครับเอาเรามาดูในรูปนะครับอ่า ก็จะเป็นการเขียนเส้นทางการเดินทางของก้านนะครับ จากบ้านไปถึงโรงเรียนนะครับ แล้วก็ ให้หลีกเลี่ยง นะครับ อันตรายจากสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ โดยใช้บัตรคำสั่งอ่าบัตรคำสั่งก็จะประกอบไปด้วย อ่าป้าย บัตรคำสั่งเดินขวาเดินซ้าย เดินขึ้นแล้วก็เดินลงนั่นเองนะครับอ่าก็จะสังเกตได้ว่า ในตัวอย่างเขาก็จะเดินให้แล้วนะครับอ่าอย่างก้านก็จะเดินจาก ช่องที่หนึ่งไปช่องที่สองโดยการใช้ บัตรคำสั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ซ้าย จากนั้นก็เดินขึ้นนะครับอีกสองช่อง แล้วก็ เดินซ้ายก็จะไปถึงโรงเรียนนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นการ ใช้บัตรคำสั่งหรือว่าใช้ ลูกศรเพื่อ เดินทางไปยัง จุดหมายที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ หลักการในการเขียนโปรแกรมนะครับ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยผู้เขียนเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจ หลักเกณฑ์แล้วก็ภาษาของโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วก็ ระบบทำระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ว่ามีโครงสร้างแล้วก็ วิธีการใช้คำสั่งยังไงนะครับอ่า ซึ่งในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีหลักการเขียนโปรแกรมอยู่ สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะครับอ่าดังนี้นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาก่อนนะครับ เราจะต้องรู้ว่าโปรแกรมที่เราอยากจะทำเนี่ยคือโปรแกรมอะไรทำมาเพื่ออะไรนะครับ จากนั้นเราก็มาวางแผนนะครับ วางแผนโดยการ เขียน ผังงาน flowchart หรือว่าเขียน การทำงานของโปรแกรมนะครับเนาะใส่กระดาษใส่ใน สมุดเอ่ยนะครับ จากนั้นเราก็ไปลงมือเพื่อเขียนโปรแกรมจริงๆ ตามที่เรา กำหนดเอาไว้ อย่างเช่น เราอยากจะเขียนโปรแกรม เครื่องคิดเลขอยากเขียนโปรแกรม บวกเลข เขียนโปรแกรมสั่งหุ่นให้เดินไปตามทางที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราก็จะเขียนตามแผนที่เรากำหนดเอาไว้ในข้อที่สองเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเอา กระดาษหรือว่าสมุดที่เราเขียนแผนเอาไว้เนี่ยมา เขียนลงเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นข้อที่สี่ก็คือ เราก็ต้องทดสอบแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องของโปรแกรมนั้นว่าเมื่อเรานำไปใช้งานแล้วอย่าง โปรแกรมการเดินทางเนี่ย มันเดินไปตามที่เรากำหนดเอาไว้หรือไม่นะครับถ้าเดินไปตามที่เรากำหนดเอาไว้ แสดงว่าโปรแกรมนั้นก็ถูก มีความถูกต้องนะครับ แต่ถ้าหากว่า เดินทางไปผิดทาง แสดงว่าโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้อาจจะมี การผิดพลาดขึ้น เราก็ทำการแก้ไขนะครับนะ เราตรวจสอบเพื่อทำให้ โปรแกรมของเรานั้นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็คือทำงานตามที่เราสั่งได้อย่างที่เราต้องการนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลักการของการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับ อ่า อ่าส่วนคำศัพท์วันนี้นะครับก็คือคำว่าโปรแกรม โปรแกรมนะครับ หมายถึงคำสั่งหรือชุดคำสั่งที่เขียนขึ้น เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับอ่า ส่วน กิจกรรมกิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็เป็น activity สามจุดหนึ่ง นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยพิจารณา ภาพแล้วก็สถานการณ์ต่อไปนี้ว่าอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมขั้นตอนใดนะครับ โดยนำข้อความที่ กำหนดเอาไว้ให้เนี่ยนะครับ ลงมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ อ่าของครูจะมีอยู่ สี่อันให้นักเรียนเลือกนะครับ แต่มีอยู่สามข้อนะครับ นักเรียนก็ เลือกข้อให้มันตรงกับ อ่าหลักการนั้นๆนั่นเองนะครับอ่า นะครับอ่าส่วนกิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันอีกทีก็สัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ